สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี อบรมเชิงปฏิบัติการการขยายผลและพัฒนานวัตกรรมการศึกษา โครงการ ไอ เอฟ ที อี ที่ห้องมงกุฎดาว โรงแรมสยามแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ดร.จรินทร์ สุรเสรีวงศ์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสมชาย ดอนสมพงษ์ รองศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การขยายผลและพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ด้านการบริหารจัดการ ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการนิเทศการศึกษา ตามโครงการนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียนนวัตกรรมการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพและประสิทธิภาพการจัดการศึกษาแบบบูรณาการระดับจังหวัด เพื่อขยายผลการสร้างนวัตกรรมการศึกษา ยกระดับคุณภาพของผู้เรียนในด้านทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพและทักษะชีวิต รวมทั้งพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับจังหวัด ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการอบรมประกอบด้วยครูผู้สอน ผู้บริหารสถานศึกษา และศึกษานิเทศจากทุกสังกัด รวมจำนวน หกสิบห้า คน
วิทยากรนะคะในวันนี้
ยุวดีขวาวง นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน